หนึ่งนาทีกับกปถ.
สภาพอากาศร้อนแดดแรงทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นของผู้ขับขี่นั้นลดลง ซึ่งก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่ขับรถยนต์ควรใช้ที่บังแดด สวมแว่นกันแดดและปิดกระจกรถยนต์ หากขี่รถจักรยานยนต์ควรสวมหมวกนิรภัยเต็มใบที่มีพลาสติกปิดด้านหน้าและสวมแว่นกันแดดเพื่อช่วยกรองแสง ซึ่งจะช่วยให้มองเห็นเส้นทางชัดเจนและป้องกันฝุ่นละอองเข้าตาในช่วงที่แสงแดดสะท้อนกับพื้นถนน ผู้ขับรถอาจเห็นภาพพื้นถนนในระยะไกลเป็นภาพลวงตา เช่นมีแอ่งน้ำหรือน้ำเจิ่งนอง จึงควรจะใส่แว่นกันแดดหรือแว่นกรองแสง เพื่อช่วยกรองความสว่างและแก้ปัญหาการมองเห็นภาพลวงตาได้ด้วย และเมื่อขับรถท่ามกลางแสงแดดที่ส่องตา อาจทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าและง่วงนอนได้ง่ายกว่าปกติ หากรู้สึกง่วงและอ่อนล้าเกินไป อย่าขับรถต่อ ควรจะหาที่หยุดรถในที่ปลอดภัย และพักสายตาสักครู่แล้วจึงขับต่อครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม